ตอนที่ 385 เส้นทางแห่งเจ็ดจักรพรรดิกระแสข้อมูลนี้ประกอบด้วยจุดร่วมมากมายที่เหล่าขุนนางควรรู้คฤหาสน์ถ้ำระดับขุนนางเตรียมไว้ให้ข้าแล้วเหรอหลัวเฟิงได้เรียนรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของดินแดนต้นกำเนิดนักพื้นที่ลับการจัดวางรูปแบบ และเส้นทางเข้าออกของกระแสข้อมูล ขุนนางทุกคนครอบครองคฤหาสน์ถ้ำขนาดใหญ่ยึดครองพื้นที่ของตนณสถานที่แห่งหนึ่ง คฤหาสน์ถ้ำของหลัวเฟิงตั้งอยู่ที่จุดรวมรูปแบบแห่งหนึ่งการมาถึงของเขาทำให้การจัดวางรูปแบบของดินแดนต้นกำเนิดมั่นคงยิ่งขึ้นโอ้โห ความคิดของหลัวเฟิงแผ่ซ่านไปทั่วดินแดนต้นกำเนิด เชื่อมโยงกับเหล่าขุนนางอีก7คนบรรพบุรุษระดับโลกกว่า200คนบรรพบุรุษระดับสูงกว่า80ล้านคนและผู้ฝึกฝนบางคนในกรงถัก มีเพียงขุนนางเทพอีก7คนเท่านั้นที่รับรู้ความคิดของหลัวเฟิงหลัวเฟิงขอแสดงความยินดีที่ได้เป็นขุนนางคนที่8ของค่ายผู้ฝึกฝนของเราผู้อาวุโสดีใจอย่างยิ่ง สงครามครั้งนี้จะพลิกผันเพราะเจ้า และชะตากรรมของดินแดนผู้ฝึกฝนทั้งหมดจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะเจ้าก่อนอื่นจงรีบทำความเข้าใจข้อมูลอันมากมายและทำความเข้าใจเทคนิคการต่อสู้ของเจ้าซะ หลังจากนั้นเราจะศึกษาวิธีการประสานงานร่วมกัน จินเร่งเร้าหลังจากถูกกดขี่มานานตอนนี้กำลังรอให้หลัวเฟิงเข้าร่วมการโต้กลับหลัวเฟิงพลังชีวิตของเจ้าเหนือกว่าข้ามากองค์ชายอู่หลานก็รู้สึกพอใจเช่นกันเมื่อเหล่าขุนนางร่วมมือกัน ส่วนใหญ่แล้วเป็นเขาที่ต้องอดทนอย่างไรก็ตามเหล่าบรรพบุรุษก็มีพลังระดับสูงสุดด้วยวิธีการที่คาดเดาไม่ได้แม้จะมีผู้อาวุโสหยวนคอยช่วยเหลือในการจัดทัพเขาก็แทบจะต้านทานพวกเขาได้เกือบทั้งหมด ตอนนี้ด้วยหลัวเฟิงทุกอย่างก็ง่ายขึ้นมากและพวกเขาสามารถสนับสนุนซึ่งกันและกันได้หลัวเฟิงยินดีด้วยหมิงหวงกล่าว หลัวเฟิงการที่เจ้าและอู่หลานมาที่นี่ทำให้การเผชิญหน้ากับค่ายฝึกสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดในอนาคตผ่อนคลายมากขึ้นสำหรับค่ายฝึกฝนของเราพวกเจ้าทั้งสองเพียงพอแล้วที่จะทำให้สถานการณ์มั่นคงขึ้น องค์ชายในกู่มีกำลังใจก่อนหน้านี้เขามองโลกในแง่ร้ายแต่ตอนนี้กลับมองโลกในแง่ดีขึ้น องค์ชายอู่หลานผู้แข็งแกร่งในการป้องกันประกอบกับหลัวเฟิงผู้มีพลังเหนือกว่าองค์ชายอู่หลานมากกว่า3เท่าจะทำให้การเผชิญหน้าแบบกลุ่มง่ายขึ้นมากสำหรับจุนนางคนอื่นๆที่มีร่างกายอ่อนแอกว่า เช่นเดียวกับครั้งก่อน เพียงองค์ชายอู่หลานถูกยับยั้งไว้ ภายใต้การโจมตีอย่างรุนแรงจากเหล่าบรรพบุรุษ ร่างอวตารหลักของจินหมิงหวง และโม่หมานก็แทบจะแตกสลายไปสถานการณ์อันตราย เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง องค์ชายในกู่ทนกับความรู้สึกอันตรายนี้ไม่ไหวแล้ว และต้องการความปลอดภัยมากขึ้น หลัวเฟิงข้ารอคอยการปรากฏตัวของเจ้ามานานแล้ว องค์ชายโม่หมานรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนรู้ว่าหลัวเฟิงเป็นเทพผู้เชี่ยวชาญในเส้นทางชีวิต โดยใช้วิชาพลังการทำลาย ทุกคนหวังว่าจะมีสหายที่เชี่ยวชาญเส้นทางชีวิต ทุกคนข้าจะศึกษาวิชาการต่อสู้ก่อน หลัวเฟิงตอบสหายทั้งเจ็ดนี้ เขารู้ว่าในอนาคตขุนนางเทพทั้งเจ็ดนี้จะเป็นสหายที่น่าเชื่อถือที่สุดของเขาในห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นกองกำลังป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับค่ายฝึกฝนทั้งหมด หลัวเฟิงมาถึงคฤหาสน์ถ้ำขนาดใหญ่ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลในดินแดนต้นกำเนิด ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 1% ของพื้นที่ทั้งหมด บนพื้นฐานของดินแดนต้นกำเนิดคฤหาสน์ถ้ำอันกว้างใหญ่นี้ประกอบด้วยชั้นของกาลเวลาและมิติที่เปิดกว้างอยู่ภายใน รวมกันแล้วมีขนาดใหญ่กว่าโลกต้นกำเนิด เฮ้อ หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิอยู่ณใจกลางห้วงเวลาและอวกาศอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ ก่อนอื่นจงทำความเข้าใจกับขุนนางเทพทั้งเจ็ดหลัวเฟิงไม่เคยมีประสบการณ์ในการเผชิญหน้าระหว่างเทพและบรรพบุรุษมาก่อน จึงจำเป็นต้องทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ อัตราความคิดของเขาในตอนนี้เร็วกว่าเดิมอย่างไม่อาจคาดเดาได้ และเพียงแค่ได้ลองสำรวจดูเขาก็เข้าใจ เต๋าที่เทพทั้งเจ็ดสร้างขึ้นทักษะการต่อสู้ และประสบการณ์การฝึกฝนบางส่วนของพวกเขา จิน สิ่งที่เขาสร้างขึ้นคือ เต่าแห่งการทำลายล้างหุ่นหยวน ตามคำอธิบายของเขาเองเต่าแห่งการทำลายล้างหุ่นหยวนของเขา คือการทำลายล้าง9ส่วน 1ส่วนชีวิต เนื่องจากการทำลายล้างบริสุทธิ์ทำให้การสร้างสิ่งมีชีวิตเป็นเรื่องยาก จึงจำเป็นต้องอาศัยความลึกลับแห่งชีวิตเล็กน้อย เพื่อหลอมรวม กระบี่สายฟ้า ที่ข้าแลกมาก็ประมาณการทำลายล้าง9ส่วน 1ส่วนชีวิต หลัวเฟิงสะบัดมือหยิบกระบี่ผ่าฟ้าออกมา ซึ่งบัดนี้ไม่ได้สร้างความกดดันใดๆให้เขาเลย เส้นทางของจีนและเส้นทางของกระบี่สายฟ้านั้นคล้ายคลึงกันมาก ข้าสงสัยว่าจะมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ หลัวเฟิงครุ่นคิด เมื่อถือกระบี่สายฟ้าเขาสัมผัสได้ถึงสถานที่ ซึ่งเต็มไปด้วยพลังทำลายล้างอันไร้ขอบเขต สถานที่ที่กว้างใหญ่ ไพศาล และยากจะหยั่งถึงแม้แต่กับพลังของเขา ณ ที่นั้น อาวุธนับพันนับหมื่นกำลังก่อตัว แต่ละชิ้นไม่อาจทำลายได้ เหมาะที่จะเป็นอาวุธระดับลอร์ด กระบี่สายฟ้าบรรจุปริศนาการทำลายล้างขั้นสูงสุดไว้ และสามารถใช้เป็นอาวุธของลอร์ด หลัวเฟิงยืนยันประเด็นนี้ และอาวุธประเภทนี้ดูเหมือนจะมีเป็นพันเป็นหมื่นในดินแดนลี้ลับแห่งนี้ที่ข้าสัมผัสได้สินะ สถานที่แห่งนี้ต้องซ่อนความลับมากมาย ข้าจะสำรวจและศึกษามันให้ดีหลังสงคราม หลัวเฟิงสนใจเรื่องนี้อนางมากเชื่อว่าขุนนางเทพคนอื่นๆ น่าจะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับดินแดนลี้ลับแห่งนี้ อย่างไรก็ตามเรื่องเร่งด่วนที่สุดในขณะนี้คือสงคราม และความเข้าใจเบื้องต้นของหลัวเฟิงเกี่ยวข้องกับข้อมูลข่าวสารของเหล่าเทพ และบรรพบุรุษ รวมถึงความรู้ทั่วไปบางอย่าง เมื่อมีเวลาว่างข้อมูลจำนวนมาก สามารถศึกษาได้อย่างช้าๆ การได้เป็นขุนนางทำให้สัมผัสได้ถึงห้วงอวกาศหุนหยวนอันไร้ขอบเขตได้ชัดเจนยิ่งขึ้น รวมถึงการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่รู้จักมากมาย หลัวเฟิงสัมผัสได้ว่าห้วงอวกาศหุนหยวนอันไร้ขอบเขตมีสถานที่ลึกลับอันน่าสะพรึงกลัวบางแห่งที่ไม่มีเกราะป้องกัน และบางแห่งทำให้เขารู้สึกถึงภัยคุกคามอย่างรุนแรง ก่อนที่จะกลายเป็นขุนนางหลัวเฟิงรู้จักโลกที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่ได้รับการหล่อเลี้ยงโดยตระกูลงูใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งทำให้ใครก็ตามสามารถปรากฏตัวในส่วนใดส่วนหนึ่งของพื้นที่ดั้งเดิมที่ไม่มีที่สิ้นสุดได้ทันที